Hi girl สวัสดีลูกสาวกลับมาพบกับคุณแม่กุชิโกะใน Sexducation Podcast ที่จะเปิดประสบการณ์เซ็กของคุณไปอีกขั้น เย่ให้สุดและอยู่ที่น้ำแตกนะจ๊ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Sexducation Podcast นะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 33 แล้วเนาะ ใน EP นี้ค่ะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ถ้าสมมติว่าแฟนเราแตกข้างใน เรากลัวที่จะท้อง มันมีวิธีการป้องกันอะไรยังไงได้บ้างเนาะ เราจะมาคุยกันถึงใน topic นี้ แต่ว่าก่อนที่คุณแม่เนี่ยจะเข้า คุยใน topic นี้นะ ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะ Sexducation เราก็ได้เพิ่ม Channel เนาะ ได้ไปอยู่ใน YouTube แล้วนะคะ ก็อยากจะ <laughs> จริงๆมันเป็นการขอร้องเลยแหละ อยากจะขอร้องบอกว่าถ้าใครมีเวลาว่างนะคะ แล้วก็อยู่ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รบกวนเข้าไป subscribe ให้หน่อยเนาะ วิธีการก็คือง่ายมากเนาะ search ในช่อง search ได้เลยว่า Sexducation นะคะ แล้วก็จะเจอช่องของคุณแม่น่าจะอยู่ข้างล่างจาก คือช่องแรกมันจะเป็นพวกแบบว่าอะไรนะ ซีรีส์ Netflix Sexducation เนาะ ลองไล่ๆลงมาค่ะ ก็ได้เจอเป็นช่องของคุณแม่นะคะ รบกวนฝาก subscribe ด้วย แล้วเราก็จะมีของรางวัลให้คนที่มา subscribe ด้วยนะคะ ก็คุณแม่จะสุ่มแจก sex toy นั่นเองเนาะ แล้วก็สามารถเลือก sex toy ได้ว่าอยากได้ตัวไหนด้วยนะคะ ต้องบอกเหตุผลก่อนว่าทำไมถึงอยากจะขยายฐานไปที่ YouTube จริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่ทำ podcast Sexducation ขึ้นมา เพราะว่าเราอยากให้มันมีช่องทางใดช่องทางหนึ่งเนาะที่เราที่ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ได้เขาเรียกไงได้รับการ educate หรือว่ามีการศึกษาความรู้เพิ่มเติมกับเรื่องเซ็กเนาะ จริงๆไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กหรอก มันเป็นเรื่องทั้ง ความสัมพันธ์ relationship อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย นั่นก็เลยเป็นจุดประสงค์ความตั้งใจหลักของคุณแม่ ทีเนี้ยพอทำขึ้นมาแล้วคุณแม่มี Facebook ด้วยใช่ไหม พอทำใน Facebook เนี่ยเราก็เลยได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะยังมีคนกลุ่มนึงที่เขาอ่ะไม่ได้เข้าถึง podcast เขาว่าไม่ได้เข้าถึงหมายความว่าไง เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเวลาจะฟังพอดแคสต์คุณแม่ต้องไปฟังจาก Spotify เขาก็ส่ง message มาแบบถามอะไรเงี้ยว่าแบบถ้าจะฟังต้องไปคุณแม่จะโพสเป็นหัวข้อนะว่าแบบเฮ้ยวันนี้มีหัวข้อนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ไปฟังได้ใน Spotify เขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า Spotify มันคืออะไรจะฟังได้จากที่ไหนต้องสมัครสมาชิกอะไรยังไงหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลว่าคุณแม่อยากจะย้ายฐานไปที่ YouTube เพราะว่า YouTube เนี่ยมันเรียกว่าทุกคนมันเข้าถึงง่ายกว่าเนาะแล้วก็จริงๆแล้ว อยากจะมาแชร์เพิ่มเติมว่าพอเราได้เริ่มพูดคุยกับท่านผู้ฟังมากขึ้น คุณแม่เชื่อว่าคนที่ฟังพอดแคสต์เนี่ยก็จะแบบตามมาใน IG เข้ามาพูดคุยกันใน IG เนาะแต่ว่าใน Facebook อะไรเงี้ยก็จะเป็น มีเด็กน้องๆหลายคนอะไรเงี้ย ส่งคำถามเข้ามาในเรื่องที่แบบคุณแม่คิดว่ามันเซนซิทีฟมากๆอย่างเช่น เป็นน้องอายุ15อะไรเงี้ยค่ะส่งเข้ามาแล้วก็คุยว่า แบบเขาไม่ได้เป็นคนกรุงเทพอะไรอย่างงี้เนาะเขาก็แบบไม่ได้มีความเขาเรียกว่าไงแบบว่าเข้าถึงอะไรอย่างงี้มาเขาก็ส่งมาถามว่า มีคุณลุงชอบมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณลุงชอบมาจากอวัยวะเพศอย่างเงี้ยมันปกติไหมคือเขาไม่กล้าบอกแม่แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันควรจะปรึกษากับใครที่ไหนได้บ้างอะไรเงี้ยดังนั้น เนี่ยมาตอบความตั้งใจของคุณแม่คือเราอยากเป็นคนคนนึงในสังคมละกันที่ ถ้าช่วยเหลือได้ก็คืออยากจะช่วยเหลือเนอะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยก็อันนั้นคือจุดประสงค์ตั้งใจหลักแล้วก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงอยากไปที่ YouTube เนอะแล้วก็จริงๆเหตุผลที่ต้องการให้ subscribe เนี่ยมันมีเหตุผลนะเพราะว่า เวลาคน search ใช่ไหมถ้าสมมติเรา search อะไรที่มันเป็นแบบเนี้ยเราก็แบบเรื่องเซ็กส์อะไรเงี้ยถ้าสมมติว่า channel ของเราอ่ะมันแบบถูกมองเห็นอะไรเงี้ยคุณแม่เชื่อว่า มันจะสามารถเขาเรียกว่าไงอ่ะค่อยๆเปลี่ยนสังคมให้สังคมมันเข้าใจได้ว่าเฮ้ยการพูดเรื่องเซ็กเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนหรืออะไรก็ตามมันโอเคที่อยู่จะเป็นแบบนั้น หรือว่าถ้าคุณมีแบบ มีความรู้สึกแบบ ทุกความรู้สึกแตกต่างจากคนอื่นอะไรเงี้ยมันยังมีช่องทางนึงที่คุณยังสามารถแบบมาระบายได้ยังมีใครคนนึงที่รับฟังคุณอยู่อะไรเงี้ยเนาะก็ นั่นแหละโอ๊ยนางเอกเวอร์แต่ก็คือจริงๆก็คืออยากจะทำแบบนั้นจริงๆอะไรอย่างนี้เนาะก็ขอความร่วมมือจากทุกคนนิดนึงนะคะอยากให้เข้าไป subscribe กันเนาะแล้วก็นั่นแหละแจกรางวัลเบาๆด้วยอ่ะ ไม่การเสียเวลาเรามาคุยกันถึง topic นี้เนาะถ้าสมมติว่า แฟนแตกข้างในเราจะทำอะไรยังไงได้บ้างฉันจะท้องหรือเปล่านะ blah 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 เราจะมาเริ่มกัน อันดับแรกต้องเข้าใจก่อนเขาว่าคำว่าแตกในกับแตกนอกหมายความว่ายังไงบ้างเนาะ คำว่าจริงๆแตกในกับแตกนอกเนี่ยมันใช้ในสถานการณ์ที่สมมติว่าแฟนเราไม่ได้ใส่ถุงยางเนาะหรือว่าคู่นอนเราไม่ได้ใส่ถุงยางทีนี้เขาก็มามีอะไรกับเราใช่ไหมทีนี้เขาก็นั่นแหละ น้ำคำ อสุจิน้ำคำอสุจิเขาแตกอย่างเงี้ยค่ะถ้าแตกข้างนอกหมายความว่า เย็ดกันอยู่เสร็จปึ๊บพอใกล้จะแตกแล้วก็เอาไปแตกข้างนอกอาจจะแตกบนตัวแตกบนใส่หน้าใส่ลิ้นอะไรก็แล้วแต่อย่างนั้นเขาเรียกว่าแตกนอกแต่มันจะมีบางครั้งในสถานการณ์ที่ว่าเฮ้ยผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้หรืออะไรประเภทไหนก็ได้อะไรเงี้ย อาจจะเรียกว่าไงแตกไม่ทันนะคะว่าต้องแบบหลังข้างในอะไรเงี้ย นั่นโดยที่เราไม่ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นทั้งสองคนไม่ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าการแตกในทีนี้พอแตกข้างในเสร็จมันก็จะมีคำถามมาต่อว่าอ้าวแล้วหนูจะท้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะวันนี้เราจะมาวิธีดูกันว่าเฮ้ย มันท้องหรือไม่ท้องยังไงเรามีวิธีต้องแล้วจริงๆแล้วมันมีวิธีป้องกันอะไรยังไงได้บ้างนอกจากการใส่ถุงยางแน่นอนว่าคุณแม่เนี่ย encourage หรือว่าสนับสนุนเนาะให้ผู้ชายใส่ถุงยางอยู่แล้วเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าไงป้องกันตัวผู้ชายด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องติดต่อทางเพศอะไรอย่างนี้นะนอกจาก benefit ที่ว่านอกจากเรื่องจากไม่ท้องแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องพวก ป้องกันโรคติดต่อได้ด้วยแต่ในสมมุติว่าบางคนเขาอาจจะแบบไม่อยากใส่ถุงยางเพราะว่าผู้ชายบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้การเป็นการแบบแนบเนื้อทัชชิ่งจริงๆหรือว่าผู้ชายบางคนเนี่ยเขาแพ้ลาเท็กซ์เนาะหรือว่าไอตัวที่มันทำถุงยางนั่นเองอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วมันก็เขาก็เลยอาจจะเลือกวิธีการแตะข้างนอกแตะข้างในอะไรอย่างงี้แต่ถ้าสมมติว่าในกรณีที่เราเผลอแตะข้างในไปแล้วอ่ะมันจะมีวิธีการช่วยยังไงได้บ้างอ่ะลองมาลองดูกันนะคะ จริงๆแล้วถ้าสมมติถ้าแตกข้างในเลยแล้วก็ทำมาสมมติมันแตกไปแล้วทำอะไรไม่ได้เนี่ยเราสามารถไปซื้อยาคุมฉุกเฉินได้นะยาคุมฉุกเฉินนะคะหรือเรียกภาษาอังกฤษนะคะเขาเรียกว่า emergency pill หรือว่า morning pill เนอะเอาฉุกเฉินยาคุมฉุกเฉินมีขายที่ไหนนะคะตามร้านขายยาทั่วไปเลยเนอะเวลาเดินเข้าไปนะคะก็บอกเลยค่ะว่าขอซื้อยาคุมฉุกเฉินนั่นเองราคามันอยู่ที่ประมาณไม่เกิน100อ่ะจริงๆประมาณ 50-60 บาทอะไรเงี้ยเนอะจริงๆเนี่ยถ้าในของประเทศในของในเมืองไทยเนอะมันก็จะมี เป็นตัวที่ไอพอเรามันเปิดยาคุมฉุกเฉินมาแล้วค่ะมันจะมี2เม็ดเนาะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเม็ดแรกนะคะควรทานต้องทานไม่ใช่ควรทานต้องทานภายใน72ชั่วโมงมันจะสามารถป้องกันได้ประมาณต้องการการตั้งครรภ์ได้ 75% เนาะ ถ้าสมมุติว่าเราทานภายใน24ชั่วโมงนะมันก็จะป้องกันได้ 85% คุณแล้วก็พอสักพักหนึ่งหลังจากทานเม็ดแรกไปแล้วนะคะผ่านไป12ชั่วโมงเนาะเราก็จะได้ทานอีกแล้วก็ต้องทานอีก1เม็ดถ้าเกิดว่าในซองเนี่ยให้มา2เม็ดเนาะทานเม็ดแรกนะคะต้องทานภายใน72ชั่วโมงเนาะ แล้วก็หลังจากทานเม็ดแรกเสร็จนะคะและเสร็จทานเม็ดแรกตอน 9 โมงเช้าเนาะอีกเม็ดนึงเราต้องทานเม็ด12ภายใน12ชั่วโมงก็คือในอีกตอน 3 ทุ่มก็ทานอีก1เม็ดนั่นเองนะจริงๆแล้วก็ถามว่าเฮ้ยแล้ว ทานตอนไหนที่จะมีประสิทธิภาพดีที่สุดอย่างที่บอกล่ะค่ะสมมุติว่าเราเขาเรียกว่าไงนะแบบแฟนแตกในเสร็จนะคะก็จริงๆถ้าเป็นไปได้ก็คือควรไปซื้อมาทานเลย เพื่อมันจะเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดแต่เข้าใจแหละว่าเฮ้ยสมมติบางทีเราแบบเขาเรียกว่าไงนะ เอาก็อยู่ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแบบ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วเนาะมันไม่มีแบบร้านขายยาเปิดหรือว่าขี้เกียจออกไปแล้วเอากันเสร็จแล้วฉันเหนื่อยฉันจะนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คุณแม่แนะนำว่าพอตื่นเช้ามาร้านขายยาเปิดนะคะก็อยากให้ไปซื้อยาตัวนี้มาทานนะคะอันนี้คือยาคุมฉุกเฉินอันนี้คือในแง่ที่เป็นแบบว่าถ้าแตกในแล้วไม่รู้จะทำยังไงได้บ้างอะไรอย่างนี้ มันก็มีเรื่องอีกของพวกการนับวันอะไรอย่างนี้เนอะแต่คุณแม่ ไม่สนับสนุนเพราะว่าเรารู้สึกว่า บางทีอะค่ะประจำเดือนของเรามันมาไม่ตรงมันมาไม่ตรงตามปกติอะไรเงี้ยบางทีการนับวันอาจจะทำให้พลาดได้เนอะถ้าสมมติว่าพอมันท้องเรื่องมามันก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ใหญ่ถ้าเราไม่อยากจะท้อง ประมาณนี้อันนี้ก็คือเรื่องของยาคุมฉุกเฉินที่เราสามารถแบบป้องกันได้เนอะแต่อย่างที่คุณแม่จำเสมอว่า ให้รู้ไว้ว่าถ้าสมมติเราแตกข้างในอะนะไม่ว่าจะเป็นใส่ถุงยางหรือว่าการทานยาคุมฉุกเฉินเนี่ยมันไม่มีตัวไหนนะคะที่เราสามารถป้องกันได้ 100% เนาะ ถ้าจะไม่ผิดถุงยางเนี่ยมันจะประมาณ 96% ถือว่าเยอะนะ96% หรือ 99 นั่นแหละคือเยอะมากแต่มันก็ยังมี 1% ไงที่สามารถท้องได้ถูกไหมดังนั้นก็ นั่นแหละเนาะก็เป็นเขาเรียกว่าต้องระวังนิดนึง ทีนี้แล้วเราก็เลยมาขยายประเด็นต่อว่าเฮ้ยแล้วจริงๆอ่ะมันมีวิธีอื่นไหมนอกจากวิธีแบบใส่ถุงยางของผู้ชายเรารู้อยู่แล้วแล้วก็การทานยาคุมฉุกเฉินเนาะจริงๆแล้วอะค่ะถ้าผู้หญิงคนไหนเนี่ยอยากจะแบบมีแฟนแล้วก็หรือว่ามีคู่นอน เขาเรียกว่าไงนะมีคู่นอนแล้วก็มีคู่นอนบ่อยแบบว่าโดนเยบ่อยโอ๊ยลดสุดอะไรสุดอะไรเงี้ยคุณแม่ก็แนะนำเนาะไม่ว่าจะเป็นการกินยาคุมเนาะซึ่งคุณแม่เนี่ยได้พูดไว้ใน EP ที่21แล้วเรื่องกินยาคุมตัวไหนให้ไม่เมาไม่บง เราจะเคยได้ยินประโยคที่แบบว่าเวลาเขาจะแบบว่าเขาเรียกว่าไงแซวกระเทยอาจจะแซวว่าเฮ้ยเมายาคุมมาหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นไปฟัง episode นี้ได้ episode ที่ดีมากเพราะว่าลงรายละเอียดแบบลึกมากๆว่ายาคุมตัวไหนเป็นยังไงคนอายุเท่าไหร่ต้องกินอย่างนี้เนาะจริงๆแล้วแน่นอนค่ะมันมี side effect ของการกินยาคุมเนาะไม่ว่าอาจจะเป็นอย่างคุณตัวคุณแม่เนี่ยเวลากินพอกินเดือนแรกใช่ไหมเมนมาเยอะมากแม่เจ้าเมนมาแบบ3อาทิตย์อะโอ้ my god เปลืองผ้าอนามัยสุดอะไรสุดอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นอาทิตย์ต่อมาก็คือแบบไม่มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบ งงๆอะไรอย่างงี้เนาะก็คือการกินยาคุมนะมีหลายยี่ห้อนะคะในปัจจุบันแล้วมันก็จะมียี่ห้อที่ช่วยในเรื่องของ ทำให้ผิวพรรณสดใสขึ้นจริงๆการกินยาคุมมันมีข้อดีหลายๆอย่างเลยแหละลองไปฟังใน EP 21 ดูได้เนาะ หรือบางคนบอกว่าเฮ้ยหนูขี้ลืมเพราะว่าการกินยาคุมอะค่ะเราต้องแบบว่ากินค่อนข้างกินทุกวันเวลาเดิมอาจจะแบบลืมนะมันก็มีวิธีการอย่างเช่นการฉีดยาคุมกำเนิดเนาะอันนี้คุณแม่ก็รีวิวไว้ใน EP ที่22แล้วเหมือนกันนะว่า ไปฉีดยาคุมกำเนิดได้ที่ไหนบ้างค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ อะไรนะมันเจ็บไหม แล้วมันที่ไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็ลองไปฟังกันดูได้ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะมาพูดถึง ประเด็นอื่นๆในแง่ที่จากว่านอกจากการป้องกันแบบกินยาคุมฉีดยาคุมอะไรเงี้ยจริงๆมันก็มีแบบแปะยาคุมอีกนะแบบว่าแปะยาคุมก็ได้เลยแต่ว่าตัวแปะยาคุมเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่7วันเท่านั้นมันอาจจะแบบมันอาจจะต้องแปะบ่อยอะไรอย่างนี้เนาะ ที่จริงไปศึกษามาเพิ่มจริงๆมันมีถุงยางอนามัยสำหรับผู้หญิงด้วยนะ เก๋มากๆเข้าถุงยางผู้หญิงสามารถใส่ถุงยางอนามัยได้แล้วค่ะแม่เจ้าเนาะซึ่งมันป้องกันได้ถึงประมาณ 95% โดยไอตัวถุงยางอนามัยผู้หญิงเนี่ยมันจะทำมาจากพลาสติกที่เรียกว่า polyurethane เนาะภาษาอังกฤษนะคะ polyurethane urethane เนาะซึ่งมันจะแตกต่างจากถุงยางอนามัยของผู้ชายเพราะว่าของผู้ชายมันทำมาจากลาเท็กซ์ใช่ไหม ประมาณนี้เขาบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าสมมติหนูอยากโคตรแบบ double ป้องกัน <laughs> double ป้องกันก็คือ ผู้หญิงตัวผู้หญิงใส่ถุงยางอนามัยขอโทษค่ะใส่ถุงยางอนามัยผู้หญิงผู้ชายนะคะใส่ถุงยางอนามัยของตัวผู้ชายเอง มาใช้ร่วมกันไม่ได้นะจ๊ะอย่าหาทำ นอกจากอนามัยผู้หญิงแล้วมันมีวิธีป้องกันอีกนะคะเช่น